คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีจ้าวัยรุ่นทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Fortuna Channel นะคะ UFAPJ88 กับเกมสล็อตชัยสันวินนะจ้าเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่า love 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 มาก love เวอร์เลยนะ ทุนวันนี้ก็200นะผู้ชม จะบอกว่ามัน buff ตัวคูณได้ buff รอบหมุนฟรีได้คือชอบตรงนี้นะ love ตรงนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ bet เบาๆด้วยนะมันจะอยู่ขั้นต่ำที่100เดียวนะทุกคนโอเค โอ้ยคิดถึงแปะนอนมากนะพูดถึงก็ไม่ได้เจอมานานแล้วนะนมนานเลยอะนานนมเลยแปะนอน feature ไปที่101อันเทโอเลโอลาไม่รีรอแล้ว scatter มา3ตัวเลยสองแถวสองแถว อีกตัวหนึ่งมาต้องบังคับแล้วแหละตัวนี้นะต้องมามาจริงนะจ๊ะมันเป็นบังคับนะ scatter ต้อง4นะทุกคน88ค่ะ88เดี๋ยวเรามา buff ตัวคูณกับ buff รอบหมุนฟรีกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามา buff ตัวอะไรก่อนดีอะ อันนี้มัน buff ได้แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่ได้สูง buff ตัวคูณไปตาม step ตามสูตรเรานะ ยังไงห้ามม่วงห้ามแหลมเด็ดขาดอย่างเงี้ยแหละคูณ10เพิ่มมาแล้วจ้ะแม่นะ ตัวคูณไปเรื่อยๆก่อนเลยตอนนี้นะตัดต่อคูณ12ก็มาว่ะมาว่ะก็มาดิครับช่องสีดำสังเกตไหมว่าแคบๆเขาก็จะลดลงด้วยนะพี่น้อง ให้มันได้อย่างนี้นะคูณ14มาแล้วจ้า ก็จะบอกว่ามันก็มีโอกาสเสี่ยงน้อยลงนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะล้มเหลวเลยนะถ้าล้มเหลวดำมาเมื่อไหร่ถ้าแบบว่าม่วงมาเมื่อไหร่นั้นแหลมมาเมื่อไหร่นี่คือแบบว่าเฟลไปเลยนะ คูณ18สับต่อดอกนี้คูณ20ต้องไปให้สุดแล้วหยุดที่คูณ20แล้วแหละท่านผู้ชมยังไงกันครับโอ้โหเห็นไหมเฟลคือล้มเหลวอะ เราก็จะแบบว่า ร้อยหายวับไปกับตาไม่เป็นไรมาที่2รอแล้ว โอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ไม่ง้อหรอกนะจ๊ะเอาใหม่ได้มาเริ่มเลย88นะทุกคน88นะ เรามา buff กันต่อเลยนะจ๊ะสู้ไปให้สุดสู้ไปให้สุด แล้วหยุดที่รอบหมุนฟรีเพิ่ม10ป่ะคราวนี้เอารอบหมุนฟรีแก้เคล็ดเอารอบหมุนฟรีขึ้นก่อนนะเอ้ยโอเคก็ยังมาพอคุยกันรู้เรื่องหน่อยห้ามดำห้ามแหลมที่รักยังไง คูณ12มาแล้วจัดไปดีจัดไปดี บอกแล้วคูณ14ต้องมาปะต้องมาแล้วไหมอย่าแหลมให้มันเลยป้ายไปอย่างนั้นแหละดีแล้วนะจ๊ะ มาคูณตัวคูณ เอารอบหมุนฟรีไปก่อนรอบหมุนฟรีไปก่อนตัวคูณค่อยว่ากันนะท่านผู้ชมเอาให้สุดเอาให้สุดแล้วหยุดที่หมดตูดหรือเปล่า โอเคมาอันเนี้ยรอบเนี้ยจะเอาแบบว่า รอบหมุนฟรีเยอะตัวคูณเยอะไปเลยนะเพราะทุนเราก็ได้ลงไปแล้วนะท่านผู้ชมก็เล่นเล่นไปเลยนะมาลองใช้สูตรนี้ดูนะท่านผู้ชม กดค้าง2วิแล้วค่อยปล่อยจ้าอันนี้ก็เป็นสูตรเป็น trick อีก trick หนึ่งเลยนะท่านผู้ชมโอเคมา buff ตัวคูณเพิ่มขึ้นบ้างนะคะไม่ซีเรียสนะรอบหมุนฟรีแต่ซีเรียสตัวคูณเด้อสูโอ้ยิ่งคูณเยอะมันยิ่งดีนะรอบหมุนฟรีเยอะก็ดีแต่บางครั้งมันก็ว่าวไงเข้าใจปะมาคูณ12ต้องมาจัดไปดีจัดไปดี คูณ14ต้องมาแล้วป่ะเอาให้สุดเอาให้สุดแล้วหยุดที่คูณ20เลยป่ะยังไงให้มันเลยป้าอย่างนั้นแหละห้ามม่วงห้ามแหลมเด็ดขาดนะแม่จ๋ายังไงเอาหน่อยแปะเอาหน่อยแปะแปะให้โชคปุบปับรับโชคหรือเปล่า คูณ16ก็มาแล้วคูณ18ว่ายังไงว่าจังได ว่าจังไดอะคูณ18อย่างนั้นแหละสู่ห่างไกลห่างไกลสีม่วงๆหน่อยก็ ถือเป็นอันว่าดี คูณ20ต้องมาแล้วป่ะ อุ้ยนั่นแหละดีมากจ้าพี่จ๋าเต็มแม็ก20 20มันทดรอบแรกไปแต่แตกไม่แตกก็ว่ากันอีกเรื่องนะท่านผู้ชมเคคิงมาแล้วดอกแรกคูณ20 AN หมดจัดต่อไปดิ10รอแล้วยังไงโอเค เอาให้งามเอาให้ใหญ่เอาให้ยาวท่านผู้ชม เคคิงมาจัดประทัดไปดิจัดประทัดไปดิโอ้โหตกเป็นปลาท่านผู้ชมเอ้ยนะแถว2แถวบนนะข้างบนเลยนะท่านผู้ชมเป็นแนวนอนนะ แต่นอนก็รออยู่ข้างบนนะแต่ว่ารอบสล็อตก็ยังไม่หมุนมาไม่ถึงเรานะท่านผู้ชมอีก14รอบของเราขอเก็บขอเกี่ยวอย่าเลี้ยวอย่าลดนะจ๊ะ อย่านอกลู่นอกทางอู้ดอกนี้มันโอ้โหไม่สวยไม่ได้จริงเจแจ็คมาสับต่อกับประทัดหรือเปล่าโอ้โหแตกเป็น10เลยอย่างนี้เราจะได้อะไร และอย่างนี้เราจะได้อะไรจ้ะพี่ชายเคคิงหมาเจแจ็คก็มารอแล้วโอ้โห อ่ะเก็บมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้นะโอ้โหตกน้อยแต่แบบตัวคูณเยอะเห็นป้าท่านผู้ชมก็จะตามทุนคืนแล้วเด้อ มาอีก8รอบของเราเนี่ยแหละต้องเกิดเรื่องเหลือเชื่อบ้างแหละ ต้องเกิดเรื่องอู้แต่นอนนี่ไงว่าแล้วมาดิครับก็มาดิครับ208เป็นไงท่านผู้ชม โอ้โหไม่คิดว่าจะเข้าเพราะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาก็นานแล้วนะแปะนอนรางวัลก้อนโตออกไปดิดอกนี้รางวัลซุปเปอร์ไปเลย208ว้าวว้าวว้าวโชคดีของฟอร์จูนแล้วทูนหัว มาอีก6รอบของเรา ถ้าเจอแปะนอนอีกนี่คือน้ำตาไหลนะ ภูมิใจดีใจนะท่านผู้ชมอีก4รอบของเราเอาหน่อยพี่ชายเอ้ยคิวควีมาแล้วเคคิงต้องมาแล้วแหละไหลมาช่องนี้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบไว้แตกด้วยแปะของเราโอ้โหจริงชับกับมง480ดอกนี้อู้ใหญ่กว่าแปะนอนอีกจ้ะพี่จ๋าแม่จ๋าพอมันไหลนะไหลยาวไป ยาวๆไปเป็นรางวัลซุปเปอร์ของเรา500ดีจ้ะพี่จ๋าดีมากดีงามพระรามเก้านะอีก3รอบของเราเอาต่อให้สุดเอาต่อให้สุดแล้วหยุดที่กำไรแล้วกันอีก2รอบของเราเอาหน่อยแม่เคคิงมาดอกนี้ยังฟาดมาประทัดว่ายังไงอุ้ยซองแดงซองแดงปังปังประทัดอีกอะประทัดอีกอะโอ้โห ไม่ได้ท่านผู้ชมอีก2รอบของเราเคคิงมาจัดต่อกระ10หรือเปล่าเอ้ยเอแอนมดมาอุ้ยซองแดงว่าไงซองแดงอุ้ย10ยังมาก่อนและซองแดงซองแดงมีความเป็นไปได้สูงแต่ว่าไม่เข้านะท่านผู้ชมเป็นรางวัลก้อนโต64ท่านผู้ชมอีก1รอบที่เหลือของเราขอแบบจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดหนักจัดเต็มให้ฟอร์จูนหน่อยนะจ๊ะพี่ชายดอกนี้และปังปริเย่732เห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โหเข้าดอกท้ายพอดีโอ้โหเหลือสูตรจะเชื่อเหลือจัดๆนะท่านผู้ชมโอ้ยสู ปุบปับรับโชคอีกแล้วจ้ะแม่จ๋าดอกนี้เป็นรางวัล mega เลยนะ super super mega ไปเลยจ้า โอเคแบบนี้ก็คือดีใจหน่อยนะ ไม่เสียแรงที่รอนะจ๊ะแต่รางวัลซุปเปอร์ก้อนโตไป ซุปเปอร์ก้อนโตไปเกมนี้เข้าดีนะจ๊ะทุกคนบอกเลยว่าดีดูคือดูงาม รางวัลรวมของเราดูเรื่องกระเบื้องแตกไปแล้วจ้ะแม่ 1,652 กำไรมา 1,700 โอ้โหปาติโท อยากบอกเลยไม้แรกนี่ไม่เสียใจเลยนะไม้นี้คือกำไรมาบานก็ต้องคงต้องพักว่ะพักพอไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Fortuna ด้วยนะอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อ